สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยลาว หวยลาว สามัคคี ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก หกสาม หกสาม รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก ศูนย์สาม ศูนย์สาม รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก สามศูนย์สาม สามศูนย์สาม รางวัลเลขห้าตัวเลขที่ออก แปดหกสาม ศูนย์สาม แปดหกสาม ศูนย์สาม นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยลาว หวยลาว สามัคคี ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยลาว สามัคคี ได้รับเงินกันทุกคนนะจ้า ฝากไว้ในเด้อจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง และมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยลาว หวยลาว สามัคคีใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณ